สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวขนมไข่ที่น้องเม็ดฝนซื้อมาจากเซเว่นกัน นี่เลยเหลือครึ่งหนึ่งนะครับอพอดีน้องเม็ดฝนกินครึ่งที่มีขนมไปแล้ว เราจะมาดูกันว่าข้างในจะเป็นรูปอะไร ตรงนี้จะเป็นตัวการ์ตูนนะครับ ฝั่งช็อกโกแลต นี่คือนี่ไง เป็นรูปอะไร เราเทออกมาเลยปึ๊บว้าวมีแค่นี้เอง มีแค่นี้เองเหรอครับเนี่ย ดูวิธีการประกอบเขาหน่อยสิอืม มันคือ อ๋อ มันเป็นกำไลแขนครับ กำไลแขนรูปดอกไม้ นี่ไง ประกอบกัน แล้วก็ร้อยใส่แขนนี่ โอเค เดี๋ยวลองมาประกอบกันนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นสายนะครับ อ๋อ นี่เขาประกอบกันมาให้แล้วนี่ไหนเป็นยังไง สองอันประกอบ แล้วก็เอา นี่เป็นเกสรดอกไม้ อ่า ใส่ตรงนี้ โอเค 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 ก็เอาสายใส่ว้านี่ไง แล้วก็สวมใส่ตรงนี้ โอเควิถือว่าสวยนะครับเนี่ย ดูสิอ่า โอ้โห สวยงามเลย ของเล่น